พาไปดูเหตุการณ์นะคุณผู้ชมถนนพระรามสองนึกสภาพรถมันก็ติดอยู่แล้ว
ค่ะ
จู่ๆนะฮะมีรถบรรทุกคันหนึ่งไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะฮะแกไม่ยอมจอดไม่ยอมติดเหมือนรถคนอื่นน่ะ
ค่ะ
แกจะผ่าตรงกลางไป
อ๋อ ไปอย่างเดียว เดินหน้าอย่างเดียว
รถบางคันหลบให้ก็รอดไม่โดนชนรถบางคันเนี่ยก็คิดว่าจะไปยังไงอ่ะรถไปไม่ได้ก็โดนชนกระจกไปดูคลิปเหตุการณ์นี้น่ากลัวมากคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ อื้อฮือ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจังหวะนี้มันจะถอยมันโดนมอไซค์ด้วยนะ
โอ๊ย ค่ะ
คันที่เขาถ่ายเนี่ยเขาต้องแบบเฮ้ยหลบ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 
โอ้
แล้วไปต่อ
พยายามจะไปให้ได้อะ
รถติดยังไงไม่สนนะฮะจะฝ่าไปตรงกลางบางคันขึ้นฟุตบาทหลบหนีไปได้หมายถึงว่าเลยหลบรถเข้าไปได้เออหนีไปรอดแต่ว่าบางคันเนี่ยไม่ไม่ได้หลบไง
ค่ะ ค่ะ คือ คือมันไปไม่ได้ไง คือถนนมันก็มีอยู่แค่นี้แล้วมีการจราจรที่คับคั่ง
เออ ใช่
มีการก่อสร้าง
ใช่
โอ้โฮ คุณพี่เขา
นี่ในจุดจุดเริ่มต้นนะฮะเขาบอกความระทึกเนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นไปเรื่อยๆตลอดถนนพระรามสอง
ไม่หยุดยั้งเลย อ้อ
นะฮะเนี่ยมอเตอร์ไซค์เขาก็ถ่ายตามนะเพราะว่าโอ้โหหลังจากชนมาแล้วไม่ยอมจอดไง
ไปไหนอีกล่ะ ค่ะ
นี่นะฮะก็ไปต่อนะครับเออไปเรื่อยๆ
โอ้ไปลิ่วเลย
ใช่เนี่ยมีอาการคนขับคนคนแถวนั้นเขาดูแล้วเขารู้เลยว่าโอ้โหคันนี้มีอาการแน่
ค่ะ
มีอาการไม่ปกติแน่นะครับแล้วนี่นะฮะ
อาตำรวจ
พอไปถึงจุดที่รถติดเมื่อไหร่เนี่ยเอาอีกแล้ว
เอาแล้ว
มันเบียดตลอดอะกระจกคงกระจกข้างนี่ไปหมดมเนตร
โอ๊ย อือ
เนี่ย
โอ๊ย ตาย คือคนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยอะ
ใช่นะฮะ
รถเขาเสียหายหมด
โอ้โหนี่
โอ้โฮไปนั่นน่ะพยายามไป
ซิ่ง
โอ้ คุณพี่เขาไป
ซิ่ง
ไปเรื่อยไปเปื่อยจริงๆ
ซิ่งหนี เอาเลนในก็เอา
เออ
เลนนอกไปไม่ได้ไปเลนในเว้ยพอเลนในตันปุ๊บเอาอีกแล้วไอ้รถเก๋งพวกที่จอดอยู่เอาอีกแล้วจะโดนรถเราไหม
เขารีบไปไหนของเขา
จะโดนรถเราไหม
ค่ะ
นะฮะเนี่ยนะแล้วก็ออกมาแล้วก็เหมือนเดิมเลยพอออกมาถึงเนี่ย
โอ้ ชนต่ออีกเหรอคะ?
ก็ชนเขาไปทั่วเลยเบ็ดเสร็จโดนกันไปยี่สิบเก้าคันกมเนต
ค่ะ
นะครับโดนไปยี่สิบเก้าคันนะฮะเอ่อมีรถยนต์ยี่สิบห้าคันนะครับมอเตอร์ไซค์หนึ่งมีสองแถวด้วยที่โดนนะฮะโอ้โหหลังเหตุการณ์บางคนบอกเอาแล้วมันไปจบยังไงอ่ะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะรถสิบล้อคันนี้เนี่ยเสียหลักนะครับพุ่งเข้าไปพงหญ้าดูกล้องหลังรถก็
อื้อฮือ
มันมาแบบถ้าเป็นรถเรานี่เซ็งมากนะเจออย่างนี้นะ
อืม ไม่รู้จะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อุ๊ย คันนั้นเฉียดไปนิดเดียวดีนะ
เออบางคนเขาเบี่ยงหลบไง
ค่ะ
บางคนเบี่ยงหลบ บางคันไม่รู้จะหลบไปไหนแล้วแล้วแล้วมีบางคันนะผมเห็นนะเป็นรถสองแถวที่มีเนี่ยที่มีคนนั่งอยู่ด้วยนะ
ค่ะ
น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
มัน คือทั้งรถของคนอื่นเสียหาย แล้วยังมีคนได้รับบาดเจ็บด้วยนะ
เออ คือกมลเนตรนึกออกไหมมอไซค์ที่เขาตามมาตั้งแต่แรกเขาก็มีอารมณ์โกรธ แล้วพอรถคันนี้มันเสียหลักพุ่งเข้าไปที่พงหญ้าข้างทางเนี่ย
เป็นยังไงต่อ
โดนลุมประชาทัณฑ์สิฮะ
โอ้ยค่ะ
เพราะว่าคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าโอ้โหไอ้หมอนี่นะฮะขับอะไรนี่นี่นี่เขาไปช่วยกันจับพลเมืองดีนี่ต้องไปช่วยกันจับ
ค่ะ
เออเอาไม่อยู่อ่ะบีบแตรให้หยุดก็แล้วถ้าหยุดตั้งแต่แรกไม่โดนขนาดนี้หรอก
ค่ะ
ชาวบ้านสุดทนนะครับเข้าไปรุมประชาทัณฑ์บนรถหกล้อคันนี้มีมากันสามคนเป็นผู้ชายสองเป็นเด็กหนึ่ง นะฮะเออผู้ชายสองคนเนี่ยโดนทั้งคู่
อ๋อ
โดนชาวบ้านตุ๊บตับทั้งคู่
ไม่ห้ามกันเลย
โอ้นะส่วนเด็กนี่เขาไม่ได้ทำอะไรชาวบ้านเขาไม่ได้ทำอะไรเด็กนะครับหลังจากนั้นตำรวจก็เข้ามาควบคุมตัวนะครับโชเฟอร์ตีนผีรายนี้นะฮะชื่อว่าเกียรติชัยนะครับอายุสามสิบเอ็ดปี พูดไม่รู้เรื่องเลย ลักษณะนี่เหมือนเมา ไม่รู้เมาอะไรแต่ชาวบ้านบอกมีกลิ่นเหล้านี่หึงเลยนะครับเจ้าตัวเนี่ยบาดเจ็บด้วยเพราะว่าตอนพุ่งเข้าไปพงหญ้าเนี่ยนะบอกว่าหน้าอกเนี่ยกระแทกกับพวงมาลัยรถเลยหยุดนะครับ แพทย์เนี่ยต้องให้แอดมิดตำรวจเลยอายัดตัวนะฮะให้อยู่โรงพยาบาลก่อนยังสอบปากคำไม่ได้แต่ดูอาการแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เมาเหล้าเนี่ยเมาแน่แต่จะมีอย่างอื่นผสมไหมเนี่ยนะฮะก็ก็เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันอีกทีหนึ่ง
อ๋อแล้วก็ต้องรอสอบปากคำด้วยนะ ตอนนี้อาจจะได้รับบาดเจ็บหนักนิดนึง
เออ ครับผม
จากการถูกรุมประชาทัณฑ์เนี่ยแหละค่ะ
ใช่บางคนเขาบอกโอ้โหดูอาการแล้วเนี่ยไม่ได้เมายาอย่างเดียวเออไม่ได้เมาเหล้าอย่างเดียวหรอกเมายาด้วยแน่ๆเพราะ ในรถบรรทุกเนี่ยเจอยาบ้าตกอยู่ห้าเม็ด
อ๋อ
มียาบ้าตกอยู่ห้าเม็ด
ค่ะ
เพราะฉะนั้น กำลังจะเสพหรือเสพแล้วถึงคึกขนาดนี้ไม่รู้ นี่คือแบบตาคงพร่าถึงขนาดไม่เห็นว่ารถติดอ่ะ
คือคืออาจจะ
นะคือกลัวอาจจะมีอาการกลัวคือคนแบบนี้เวลาเออเวลาเราไปเจอเราทำข่าวเจอเขาจะแบบว่าเหมือนมีอะไรมาตามเขาเหมือนในหูเขาได้ยินว่ามีคนกำลังไล่ล่าเขาอยู่
หลอน อ๋อ เออหรือบอกให้ไปอย่างเดียว ตรงไปอย่างเดียว
อะไรแบบนี้ก็คงลักษณะแบบนั้นนะครับก็เลยไม่หยุดรถอย่างที่เห็น
ค่ะ
ก็เหตุการณ์นี้เนี่ยนะฮะที่น่าตกใจคือมีคนเจ็บต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยสิบคนเพราะอะไรกมลเนตรมีพวกมอไซค์ที่ถูกเฉี่ยวชน
ค่ะ
มีรถสองแถวนะที่มีผู้โดยสารเนี่ยเต็มท้ายรถเลย
ค่ะ
นะฮะเออก็มีคนเจ็บทั้งหมดต้องไปโรงพยาบาลตั้งสิบคน
โอ้โฮ
นะครับโอ้โหนะฮะอ่ะก็นี่แหละเห็นบอกว่ารถบรรทุกคันนี้เนี่ยนะฮะเป็นรถของไซต์งานก่อสร้างในพื้นที่บางปูสมุทรปราการนะ เป็นรถที่ถูกขโมยมานะครับเออแต่เจ้าที่กำลังตรวจสอบอยู่เนี่ยนะฮะว่าเอ๊ะหรือเป็นไปได้ไหมว่าลูกจ้างของไซต์งานนี่แหละ เออเมาเมาแล้วเอาออกมาขับเองแบบนี้
เดี๋ยวรอ รอตรวจสอบ
จาก สมุทรปราการบางปูอ่ะขับมาถึงพระรามสองอ่ะกมลเนตร
จะชดใช้ยังไงไหว
ยี่สิบเก้าคัน
ยี่สิบเก้าคัน แล้วมีคนที่ได้รับบาดเจ็บอีกด้วยค่ะ
ครับผมโหเจอแบบนี้นะบนท้องถนนเนี่ยนะโอ้โหน่ากลัวจริงๆยาเสพติดอีกแล้วครับ
ใช่ค่ะ ไม่ต่างกัน